ครับเชิญชวนไป เยี่ยมชมที่ อำเภอหนองม่วงนะครับ ซึ่งมีโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม ลพบุรี ซึ่งเป็นศูนย์น้องใหม่ตั้งอยู่นะครับ ซึ่งโรงเรียนรับเด็กที่มีปัญหาทาง ติดเชื้อทางผู้ด้อยโอกาส โดยการดูแลของมูลที่ราชประชานุเคราะห์ กับ วัดพระบาทน้ำพุนะครับ ซึ่ง โรงเรียนได้ใช้แนวทางของ โครงการพระดำริ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระบรม ราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้กับนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ โดยใช้หลักสามวก็คือ วิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต ซึ่งในเรื่องของวิชาการนั้น ได้นำเรื่องของกลุ่มสาระการเรียนรู้ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ให้เด็กได้ถอดบทเรียนมาใช้ในการเรียนรู้ ในเรื่องของวิชาชีพนั้น ก็มีกิจกรรมในเรื่องการส่งเสริม สอรให้มีเด็ก ให้เด็กมีอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน ในเรื่องของคหกรรมของเกษตรกรรม อุตสาหกรรม การจัดการเทคโนโลยี รวมทั้งได้นำวอที่สามก็คือ วิชาชีวิต ให้นักเรียนได้มีสุขภาพอนามัยยึดหลักไตรรงค์สร้างสุขนิสัยมีภาวะผู้นำ โดยได้นำในสู่กิจกรรมในเรื่องของศูนย์การเรียนรู้ทั้ง หมู่บ้าน ห้าหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านไฮโดร หมู่บ้านเกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่บ้านปศุสัตว์ หมู่บ้านเกษตรหญิง แล้วก็ ข้าววิถี วิถีไทย นักเรียนที่อยู่ในตรงนี้มีทั้งอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ปวช ทำกิจกรรมตั้งแต่ เช้านะครับ เป็นนักเรียนประจำ แล้วก็ได้แนวทาง ของ พระเจ้าอยู่หัวก็คือ ให้ครูผู้บริหารได้เข้าใจ นักเรียน แล้วก็เข้าถึงนักเรียน พัฒนาผู้เรียน โดยใช้แนวทางของดังกล่าว ให้ผู้เรียนมีคุณทักษะที่พึงประสงค์ แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ มีวิถีพอเพียง แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน รักษาทั้ง สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สังคม แล้วก็สร้างแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของวัตถุ ให้ยั่งยืนครับ หากมีเวลาไปเยี่ยมชมเรานะครับ ขอต้อนรับท่านสู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม ลพบุรีด้วยความยินดียิ่งครับ สวัสดีครับ